คุณเอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ฮาร์ท
สวัสดีครับคุณเอ สัปดาห์นี้อยู่กับคุณหมอสมพลนะครับขอเชิญคุณเอเล่าเรื่องที่คุณเอใครจะปรึกษาให้คุณหมอทราบได้เลยครับ
ค่ะ อยากทราบว่าการมีเพศสัมพันธ์ที่อืมสม่ำเสมอประจำ
ครับ
จะมีอันตรายกับเอ่อเอ่อตัวเราไหมคะ
ไม่มีหรอกครับ <laughs> ไม่มีนะครับ
ไม่มีนี่คือไม่มี
มีแบบ overdoing ทำเกิน
ไม่มีครับ
อันตราย
ไปถี่ไปไม่มีนะฮะ
ไม่มี หาไม่มีครับ
คุณ คุณเอ
อ๋อ
การ
กังวลเรื่องเรื่องอะไรเหรอคะ
เอ่อคือว่าบางบางบางครั้งอะค่ะเอ่อจะมีการปวดเอ่อไปหาหมอนะคะจะบอกว่าปวดปีกหมอบอกว่าปีกมดลูกอักเสบอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
เอ่อก็เลยกลัวว่าจะมี
เอ๊ะ
มัน
เอ่อผลต่อเนื่องมาจากเอ่อเรื่องอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็อันที่หนึ่งนะครับต้องแยกกันนะฮะระหว่างปีกมดลูกอักเสบกับการมีเพศสัมพันธ์
ค่ะ
นะครับคือมีเพศสัมพันธ์ก็มีเพศสัมพันธ์นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ
นี่กำลังจะถามหมอแล้วมันไปไกลถึงนน
<laughs> มันไปทำให้ปีกมดลูกอักเสบไหม
นะครับส่วนปีกมดลูกอักเสบนั่นก็เป็นเรื่องปีกมดลูกอักเสบ
เออ
ค่ะ
แต่ที่มันมาเกี่ยวข้องกันก็คือเป็นไปได้ก็คือว่าการมีเพศสัมพันธ์แล้วทำให้ติดเชื้อ
นั่นน่ะสิ
อ่า
นะครับแต่ว่าอันนั้นไม่ได้หมายความว่ามีเพศสัมพันธ์บ่อยหรือไม่บ่อยนะครับแต่หมายความ
ค่ะ
อ๋อ
ว่า อาจจะนะครับมีโรค นะครับ
อ่า
ที่ผู้ชายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เผอิญไม่ได้ป้องกันนะครับแล้ว
อ่
ค่ะ
มันก็มีการติดเชื้อแล้วก็ลามเข้าไป
า ไม่เกี่ยวกับ
นะครับซึ่งไม่เกี่ยวกับจำนวนครั้ง
จำนวนครั้งอ่า
นะครับคือโดยทั่วไปแล้วจำนวนครั้งการมีเพศสัมพันธ์ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันมีมีเยอะมีน้อยก็ขึ้นอยู่กับความพอใจนะครับแล้วก็
อ่าฮะ
อืม
เป็นความพอใจของทั้งสองฝ่ายนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามีความสุขนะครับจากการมีเพศสัมพันธ์จะกี่ครั้งต่อสัปดาห์นี้ก็ไม่ได้มีเรื่องที่มันจะเป็นเรื่อง ผิดปกติอะไรนะครับ
อืม
อืม
ค่ะ
ไปไปตรวจเช็คร่างกายมาแล้วเหรอครับคุณเอ
เอ่อค่ะไปปีละครั้งแล้วก็ตรวจมะเร็งปากมดลูกด้วยอะค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วล่าสุดนี้อาการเป็นยังไงครับคุณเอถึงได้ไปพบว่าโอ้ปีกมดลูกมันอักเสบ
ปวดเอ่อปีกมดลูกข้างขวาค่ะปวดตรงประมาณเอามือจับสะโพกแล้วก็ปลายนิ้วกลางอะค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะหรืออันนั้นมันไตหรือไงคุณหมอ
แถวแถวท้องน้อยอะ
โอ้
แถวท้องน้อยนะฮะ
ไปค่ะ
ค่ะ
อ๋อนิ้วกลางเอาเข้าใจแล้วเวลาสมมติเอามือเท้าสะเอว
แต่
แล้วก็
ค่ะ
แต่คุณเอไปปรึกษากับคุณหมอแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ได้ยา
แล้วพอ
ถ้ายา
ยาคลาย
รักษา
ทานนะครับ
กล้ามเนื้อมาทานนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากรักษาปีกมดลูกอักเสบนี้แล้วหายจากอาการเจ็บไหมคะ
ก็ปวดอยู่ประจำอะค่ะถ้าเกิดว่าเอ่อทานยาหมดแล้วก็ หายไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะมีอาการปวดจะต้องไปหาหมอประจำค่ะ
มัน กลายเป็นแบบเรื้อรังไป
ก็เป็นแบบปวดเรื้อรังนะครับแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องการมีเพศสัมพันธ์หรอกนะครับ
ค่ะ ก็คงต้องไปดูแลเรื่องสุขภาพนะคะ